กินตามตังกรูสวัสดีครับ มื้อนี้ง่ายๆง่าย
มื้อเช้า
สุดๆเลย เหนียวหมูปิ้ง
น้ำพริกแมงดา
ตาแดง
เอ้ยน้ำพริกตาแดง
เผ็ดมากนะแต่อร่อย
เผ็ดว่ะแต่อร่อย
อือหือ
นี่อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ10 บาท หมูปิ้งมือบังหมูปิ้งไม้ละ6 บาท
อ๋อไม่ขึ้นเหรอ
อร่อยมาก
ก็เห็นลูกไม้10
ไม้ละ6เผ็ด
หมูปิ้งเจ้านี้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ แต่เขาก็ไม่เลิกขายนะ อร่อย
เราก็มีโมเมนต์ง่ายๆเหมือนกันมีมุมเนาะ มุมง่าย
ในเช้าอ่ะร้านยังไม่เปิด
ๆอืม
เรียกว่าง่ายสุดๆแล้ว หมูปิ้งน้ำพริกจบ
ใช่ และอร่อยด้วย อยู่ท้องด้วย
น้ำพริกตาแดง ตานางกวักแม่นางกวัก อร่อยนะแต่เผ็ดมาก
เผ็ดเกิน
ซื้อที่สุพรรณ
ขึ้นหูเลย10 ไม้คนเดียวเบาะเบาะ
กินแล้วก็นอน อืมเดี๋ยวได้
เก็บกินดิ <laughs> เก็บกินเลยเสียดายก็
เผ็ด เผ็ดแต่อร่อย
เผ็ด แต่อร่อย
เป็นคนชอบกินน้ำพริกนะ
อืม ตบท้ายด้วยกาแฟ กาแฟดำไม่อ้วน กาแฟนี้ใส่โซดาปะ กาแฟดำล้วนไง
สองช็อต กินแก้มึนหัวนะครับ ไม่ได้กินแล้วไม่ให้หลับ <laughs> กินแล้วหลับ ก็กินตามตังกรูนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอานะครับ ที่เสียสละเวลามาดู คลิปน้อยๆของเรานะครับ
คลิปง่ายๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราสักครั้งนะครับ กินตามตังกรูไม่มีคนดูกรูก็ต้องกินขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย